เครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่จะช่วยในการปลูกพืช ไม่ว่าจะเป็นพืชสวนหรือไม้กระถาง เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับวัดค่า pH ของบริเวณรอบๆต้นไม้ที่เราปลูก เรียกมันว่า pH meter แต่อุปกรณ์ตัวนี้ที่ผมสั่งมาใช้เนี่ยสามารถวัดได้หลาย ๆ อย่าง นอกเหนือจากวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดินแล้วที่เรียกว่าค่า pH ยังสามารถใช้วัดความชื้นในดินได้ ว่าในดินมีความชื้นเป็นยังไง น้ำมากหรือว่าดินแห้ง และยังสามารถวัดอุณหภูมิในดินได้ด้วย เครื่องมือตัวนี้ช่วยตอบคำถามของเราได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งเวลาเราปลูกพืชเนี่ยทำไมดูว่าพืชไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าที่ควร บางทีก็อาจเกิดจากสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินที่ไม่เหมาะสมก็ได้ ถ้าเรามีเครื่องมือตัวนี้เราก็จะรู้ทันทีว่าสภาพดินของเราเป็นยังไง แล้วจะแก้ปัญหาสภาพดินเราอย่างไร วันนี้ผมจะเอาไปวัดบริเวณต้นทุเรียนที่ผมเพิ่งปลูกไม่นาน วิธีวัดเนี่ยก็วัดรอบๆต้นนะครับสัก 2 จุดก็ได้ เพื่อดูค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดิน ต้นไม้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็แล้วแต่หรือว่าต้นทุเรียนเนี่ยควรจะมีค่าสภาพของดินเนี่ยอยู่ในระหว่าง 5.5 ถึง 6.5 ซึ่งเราเรียกช่วงนี้ว่าเป็นกรดอ่อนๆ ถ้าตัวเลขต่ำมากก็จะเป็นกรดสูง หรือตัวเลขที่สูงกว่า 7 ก็จะเข้าสู่ความเป็นด่าง จุดที่ผมวัดเนี่ยผมวัด 2 จุด มีตัวเลขที่ 6 กับ 6.2 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับการปลูกต้นไม้ คนที่ปลูกพืชใหม่ๆเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมีความเป็นกรดอ่อนๆ หรือที่เราเรียกว่าค่า pH ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 เพราะดินในช่วงนี้เนี่ยพืชจะสามารถนำแร่ธาตุต่างๆ ที่อยู่ในดินเอาไปใช้งานได้มากที่สุดเกือบทั้งหมดที่พืชต้องการ ถ้ามีความเป็นกรดมากเกินไป หรือมีความเป็นด่างมากเกินไป พืชจะไม่สามารถดูดซึมธาตุอาหารบางอย่างได้ ก็เท่ากับพืชขาดธาตุอาหารนั่นเอง พืชจะไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร หรืออาจจะตายได้ หรือถึงแม้ว่าจะไม่ตาย ก็จะส่งผลถึงผลผลิตที่น้อยลง ผลที่แคระแกรนรสชาติไม่ดี สรุปว่าค่า pH ที่เหมาะสมเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโต และผลผลิตของพืช ซึ่งสำคัญพอๆกับความชื้นและสารอาหารที่พืชควรจะได้รับ pH ที่เหมาะสมเนี่ยทำให้สารอาหารต่างๆ ที่พืชจำเป็นจะต้องได้รับจะถูกดูดซึมเข้าไปได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเครื่องมือตัวนี้จึงเหมาะสมสำหรับเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มทำการเกษตร หรือคนที่ต้องการทดสอบความแน่นอนของดิน จะมีใช้เป็นส่วนใหญ่ ลองหาไว้ใช้ดูนะครับ ผมก็หาซื้อตามออนไลน์แหละครับ หาได้ง่าย เพราะตัวนี้คือตัวช่วยที่จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ